เรื่องราวก็สนุกมีแฟนตาซีโรแมนติกทุกอย่างเลยครับ ใช่
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าผมเป็นตัวอะไรนะ
เอ้า
ถึงถึง
เป็นแมวเหรอ ก็ต้องไปเสือ
ถึงในป้ายมันมันจะเป็นเสือดำแต่ว่าผมอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้เฉลยออกมา
เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะครับที่ก็ไม่ใช่ซีรีส์วายปกติเพราะว่าเป็นซีรีส์วายที่มีเอ่อเนื้อเรื่องที่เอ่ออาจจะแฟนตาซีไปจากปกติซะหน่อยครับอย่างเรื่องนี้คืออย่างที่เอ่อถ้าได้ชมกันก็จะพบว่าเออเรื่องมันไม่ได้เป็นซีรีส์วายปกติพื้นฐานทั่วไป แต่ว่ามันก็จะมีความเป็น element ของแฟนตาซีของเอ่อความรักของสัตว์อะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะที่อยากให้ไปติดตามกัน
เอ่อเรื่องเรื่องนี้เราไม่ได้ถ่ายสัตว์จริงนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราพูดถึงเอ่อ animal abuse ดังนั้นเราเลยใช้เป็น ซี จี แทนนะคะ
อืม
มันมันมันเยอะไหมครับกับสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์มันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับในซีรีส์
ประมาณประมาณ สิบแล้วกันค่ะ หมายถึงว่าภาพที่เป็น ซี จี ค่ะ
อืมอย่างนี้เราต้องมีการบีบนักแสดงยังไงบ้างว่าจะต้องแสดงยังไง เพราะว่าบางทีมันต้องเล่นกับ กีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องให้น้องลองจินตนาการภาพว่าถ้าสัตว์อันนั้นนะคะสัตว์เจ้าตัวนั้นเนี่ยเป็นคนเราจะสื่อสารกับสัตว์ตัวนั้นยังไงค่ะ
อืมอ่ะอย่างทางวีว่ายังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้
คือจริงๆ โปรเจกต์เนี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นโปรเจกต์แรกที่เราทำกับ BrandThink เนาะเราเคยทำมาแล้วตอนประมาณเอ่อปี
อืม
สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบอะค่ะ ตอนนั้นเราทำ After Dark แล้วก็เอ่อเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานกับ BrandThink แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในคุณภาพในทีมงานนะคะ แล้วก็เอ่อวิธีที่ทาง BrandThink เล่าเรื่อง หรือว่าในเรื่องของคอนเซปต์เองก็ต้องเรียกว่าเชื่อมือแล้วก็มีความแข็งแรงค่อนข้างสูง นี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ทาง BrandThink ก็อยากจะลองทำในเรื่องของฝั่งของซีรีส์วายหรือว่า บี แอล นะคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่แชมป์บอกไปว่าอ่าครั้งแรกที่เอามานำเสนออ่ะเอ่อวันนั้นที่เรานั่งฟังกันก็รู้สึกเหมือนว้าวในไอเดีย เพราะว่าเอ่อในปัจจุบันเองอะค่ะ อย่างซีรีส์วายก็จะเป็นแนวเอ่อนักเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยเยอะ แต่ว่า element ที่เป็นแฟนตาซีจริงๆเนี่ยเรียกว่ายังไม่มีเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออซีรีส์ตัวเอ่อ Caged Again ในครั้งนี้อะค่ะ น่าจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งปรากฏการณ์ของซีรีส์วายของประเทศไทยที่จะเป็นโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ ที่มีรสชาติที่แตกต่าง แล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของเส้นความรักที่ชัดเจน
ในส่วนของ WeTV
สวัสดีครับ ชื่อใจสาวทอนะครับ แล้วผมเป็นจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับ ผมเบนเบนจามินนะครับ รับบทเป็นซันครับ
สวัสดีครับเจ้านายจิรพัฒน์นะครับรับบทเป็นจอร์จครับผม
สวัสดีครับโนเกียชินวัตรนะครับรับบทเป็นเจ๋งครับ
อ่าให้เลือกคนไหนจะเป็นตัวแทนเล่าเรื่องย่อสั้นๆว่าเป็นยังไง
ก็มันเป็นเรื่องราวของ เพนกวินตัวหนึ่งแล้วกันครับ
อ่า
ที่ได้กลายมาเป็นคน
ใช่
แล้วก็ได้มาพบกับตัวของซันนะครับ
อืม
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยได้เข้าไปในโรงเรียน แล้วก็ได้เกิดการผจญภัยมากมายนะครับ
อืม
ทำให้ผมอยากให้ทุกคนติดตามในเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่สัตว์การกลายเป็นคนเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไง
อืม
เพราะว่ามันมันไม่รู้มันเหมือนเด็กทารกเลยครับ ใช่ ที่มันต้องแบบคอยเรียนรู้ทุกอย่างใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ใช่ อืมใช่ครับ
อย่างเราจากเพนกวินแล้วมาเป็นคนมันจะต้องมีอะไรที่เหมือนเพนกวิน
ใช่ครับใช่ด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเพนกวินมาเป็นคนผมก็ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับท่าเดินเพนกวินอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีคำถามเยอะมากว่าผมว่ายน้ำท่าไหนทุกคนฟังนะครับ เป็น secret มากๆท่าที่ผมว่ายนี่ต้องไปติดตามเพราะว่าแบบท่าที่ผมว่ายนี่คือไวรัลแน่นอน
จริงๆเราจริงๆเราต้องเดินเป็นเพนกวินเลยเหรอ
เราเราดีไซน์มาแล้วเป็นท่าที่ ผมว่ายมีผมได้แค่คนเดียวว่ายได้แค่คนเดียว
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
เขาก็เป็น partner
ก
อืม
็ ต้องคุยกันเยอะมากๆครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็
ใช่ครับอืม อืม
เราต้องคอยมาเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์เนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ต้องคุยกันให้เข้าใจในมุมเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อืม จ่ายมองว่านอกจากเกี่ยวกับพฤติกรรมที่แบบ ในสัตว์ในตัวละครเราด้วยเราก็ต้องพูดคุยกันส่วนตัวด้วยเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของส่วนตัวของใจแล้วก็ส่วนตัวของเบนเองด้วยครับเพื่อที่จะทำให้การทำงานทั้งสองฝ่ายครับมันลิงก์เข้าหากันนะครับผม
ใช่ฮะ
เห็นเราจะได้เห็น
ใช่ครับ
เอ็น ซี ของเพนกวินหรือ เอ็น ซี ของ มนุษย์หรือยังไง
ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ
ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมอะมั่นใจมากเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานในเบื้องหลังครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ซี จี อะไรต่างๆเพราะว่าผมมาเห็นแล้วแต่ขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าดีมากๆครับใช่ไม่ลอยไม่ลอยทุกคนไม่ต้อง <laughs> ไม่ลอยสนุกมากๆครับใช่แล้วก็น่ารักหนุบหนิบมากครับใช่
อ่ะคู่คู่สองอ่ะเราเล่นเป็นอะไรมาแนะนำตัวครับ
ครับผมส่วนผมสองคนนะครับเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของ
เออ อืม
น้องจูเนียร์แล้วก็น้องซันนะครับเป็นเพื่อนกลุ่มแรกและเป็นกลุ่มเดียว
อืม
ใช่ครับ
ใช่
เอ้ย
เขาเป็นเพื่อนผมคนแรกแล้วก็คนเดียวด้วย
เออ
ครับมีมีกันแค่นี้
มีกัน
มี
สี่คน
แค่นี้ครับ
แค่นี้
ใช่ครับ
อ่ะ character เรา
character ผมครับก็เป็น
อืม
หนุ่มกวนๆเป็นเป็นหนุ่มชีวิตติดคอนเทนต์นะครับแบบว่า
อืม
เอไอ
อืม
ก็เป็นคอนเทนต์หมดแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจครับผม
อืม
ผมเป็นเด็กเด็กเนิร์ดครับเด็กตั้งใจเรียนครับที่รักครอบครัวมากครับแล้วก็รักเพื่อนทุกคนมากเลยครับ
อืม อืมตรง character มาก <laughs> ใช่ครับ
ด้วยความที่พวกผมสองคนเคยทำงานด้วยกันมาแล้วครับแล้วก็เลยแบบว่าแค่มองตาก็รู้ใจครับพี่
อืม
เออ
คือแบบมันรู้
จริงปะ
แหม
มือกันแล้วครับสองคน
เออ เออ
แหม
จะหวานไม่หวานก็ต้องไปดูในเรื่องแล้วครับ
เออถูก
พี่พออามาตรงกลางอ่ะเรา
ได้ครับ
เราเป็นคนเลี้ยงเพนกวินไหม
ยังไง พอเราเป็นยังไงคะรับบทใครยังไง
ครับผม
รับบทเป็นนัดกับต้นครับ รับบทเป็นคู่ในเรื่องคู่จริงแล้วก็เป็นคู่ในเรื่องด้วยอืม
คือจะบอกว่านัดต้นใน Caged Again เรื่องนี้ครับ ถามว่าพลิก character ของพอชอาร์มไปไหมก็พลิกนะ เพราะว่ามันมีสีสันอะไรบางอย่างที่คนยังไม่เคยเห็นพอชอาร์มใน way นี้
ใช่ มันเป็นมีความ comedy มีความจะว่าเป็น character ที่แทบจะต่างจากเราเกือบจะสิ้นเชิงเลยแหละ
ใช่ฮะ
เออมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเขาเป็นนัดกับต้นเขาเป็นคู่กันจริง ๆ ใช่ ก็จะเหมือนเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ดูว่าแบบเออคู่กันจริง ๆ เขาอยู่กันได้แบบนี้นะเขาทะเลาะกันยังไงเขารักกันยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือเอาชีวิตจริงมาเล่น
ใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้ต้องถามคนเขียนบท
มันพอลองอ่านแล้วมันคิดว่ามันเป็นเหมือนเราในชีวิตจริงไหมอะ
ใช่ครับ
เอ้ยพูดพร้อมกัน
ก็คือว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถ
เออ มันจะมีบางอย่างที่เราคงไม่พูดแบบนี้ในชีวิตจริง แต่อยากพูดว่ะ
ก็อยากพูด
ใช่ต้องลองไปดู เลยพูดผ่านตัวละคร
มีมีบาง dialogue ที่อาร์มแบบ นี่พี่พอดพูดจริง ๆปะเนี่ย
คือระบายเหรอ
ระบายออกมาจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมีสอ๋อมีแบบสะอึกแบบอื้อ
เออเอ๊ะจริงหรือเล่นอยู่หรือยังไงอยู่เนี่ยมีมีต้องรอติดตามฮะ
จริงๆพอมาเล่นด้วยกันหลายๆเรื่องมันต้องเปลี่ยน character ไปมันหนักใจสำหรับคู่เราไหมเพราะว่าหลายคนจะคาดหวังคู่จริงมาเล่นเป็นคู่จริงในเรื่องอะไร
ครับ ก็หนักใจนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ่อทุกคนเคยเห็นพวกเรามาแล้ว อยากให้ลองดูว่าเราจะเปลี่ยน character ไปเป็นนัดต้นได้แบบได้แบบหน้ามือหลังมือแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เชิญครับ
ปันปันมาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปันปันยีค่ะลาสิกาสายแสงค่ะ เป็นผีมีนาค่ะ เป็น
เป็นดูโอกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นคนที่จูเนียร์มีอะไรก็จะมาคุยกับผีมีนา
เป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ สนิทกัน
character นี้ยากง่ายยังไงสำหรับปันปัน
ก็จะเป็นอ่าคนที่อยู่มานานใช่ไหมคะ แล้วก็มีความแบบว่าเหงาเหงาๆซนๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาคุยกับเขาค่ะ ไม่ค่อยมีใครมาคุยกับผีมีนา แล้วก็คุยกับจูเนียร์ได้คนเดียว
จะมีกิมมิคบางอย่างตัวละครใช่ไหมที่
กับซันด้วย กับซันด้วย ใช่ ก็น่ากลัวมากเลยค่ะแบบว่าแบบน่ากลัวแบบพี่แจ็คก็บอกอุ้ยขนลุกน่ากลัวอย่างเงี้ย
เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ ประมาณอยากให้พูดเลย
ให้ใครเป็นตัวแทนฝากได้เลยค่ะจะได้ชม
อ่ะ
อะไรยังไงดีเอาคุณฝากก็ได้ค่ะ
เอา
เอานักแสดง
ฝากดีกว่านักแสดงดีกว่า
จะได้ชมอะไรกันยังไง
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Caged Again ด้วยนะครับ บอกตรงๆว่ารักเธอครับ เป็นโปรเจกต์ของ WeTV Original นะครับ เริ่มฉายตอนแรกวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ
ทุกวันศุกร์สองทุ่มนะครับ
ก็ฝาก เอ้ยนี่ดีกว่าวี
นึกนึกว่า
ไอ พี ด้วย วี ไอ พี ด้วย
<laughs> นึกว่าพี่หนีพี่เกียร์
ครับผม
อ่ะ
อันนี้ฟังไหนนะ ทุกวันศุกร์สองทุ่มใช่
<laughs> อ่า
เริ่ม on air สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับผม
อืมใช่
ครับ
แล้วก็
ทาง
ฝาก
ทาง WeTV
WeTV
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ครับ อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามได้ทาง WeTV แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี นะครับ
ใช่